สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 22 ตุลาคม 2556 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,316.05 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,323.80 และย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,312.95 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,315.14 อ่อนตัวลงเล็กน้อยประมาณ 0.61 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ วันนี้ราคาทองคำตลาดโลกมีการขยับตัวขึ้นลงเพียงเล็กน้อย ท่ามกลางบรรยากาศซื้อขายที่เงียบสงบ ขณะที่นักลงทุนออกไปดูนอกตลาด หลังจากราคาทองคำพุ่งขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เนื่องจากความหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะยังคงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณ QE ไว้ตามเดิม ทั้งนี้ราคาทองคำทรงตัว เช่นเดียวกับตลาดหุ้นสหรัฐและสกุลเงินดอลลาร์ โดยตลาดเงินแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลง และตอบรับปฏิกิริยาของรายงานบ้านมือสองในสหรัฐที่อ่อนแอลงในเดือนกันยายน และราคาบ้านในสหรัฐที่ชะลอการเติบโตลงในเดือนกันยายน เช่นกัน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR วันนี้ขายทองคำออกมา 10.507 ตัน มีการถือครองทองคำที่ระดับ 871.72 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 1391.35 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 22.19 บวกขึ้นมา 0.31 ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดไปณระดับ 109.24 อ่อนตัวลง 0.48 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.3681 อ่อนตัวลง 0.0003 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 79.692 แข็งค่าขึ้น 0.038 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ วันนี้ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดในแดนลบขณะผลประกอบการซบเซาและรอดูตลาดแรงงาน ส่งผลให้ดัชนีเคลื่อนไหวไม่มากนัก ตลาดหุ้นสหรัฐปิดแทบไม่เปลี่ยนแปลงในวันจันทร์ ขณะที่รายงานผลประกอบการที่ซบเซาของบริษัทแมคโดนัลด์และบริษัทอื่นๆ ทำให้เกิดความวิตกว่าตลาดหุ้นมีราคาสูงเกินไปหลังจากดัชนี S&P 500 พุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์อ่อนตัวลง 7.45 จุด หรือว่า 0.05% S&P 500 ปิดบวก 0.16 จุด หรือว่า 0.01% NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 5.77 จุด หรือว่า 0.15% นักลงทุนลังเลที่จะเข้าซื้อล็อตใหญ่ก่อนมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนกันยายนของสหรัฐ ขณะที่หุ้นแมคโดนัลด์ถ่วงดัชนีดาวโจนส์ลง เผยแนวโน้มไตรมาส 4 ที่อ่อนแอลงขณะที่การทะยานขึ้นของตลาดหุ้นแอปเปิลช่วยหนุนดัชนี NASDAQ ขณะที่ราคาน้ำมันดิบสหรัฐมีการดิ่งลง หลังจากสต็อกน้ำมันดิบเพิ่มขึ้น ยังส่งผลเชิงลบต่อราคาทองคำ ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้ามีการดิ่งลง โดยเฉพาะตลาดน้ำมันดิบไนเม็กซ์ร่วงผ่านระดับ 100 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลลงไปเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ส่วนต่างระหว่างราคาน้ำมันดิบสหรัฐกับราคาน้ำมันดิบเบรนท์ของยุโรปพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 5 เดือน โดยเป็นผลจากสต็อกน้ำมันใน ภูมิภาคมิดเวสต์ของสหรัฐเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้การปิดซ่อมบำรุงโรงกลั่นน้ำมันตามปัจจัยตามฤดูกาลและการปรับเปลี่ยนการจัดส่งน้ำมันทางท่อส่งน้ำมันรอบเมืองคุชซิงรัฐโอคลาโฮมาส่งผลให้สต็อกน้ำมันที่เมืองคุชซิงเริ่มเพิ่มสูงขึ้นหลังจากลดลงมายาวนานติดต่อกัน และปัจจัยนี้ส่งผลให้โครงสร้างของตลาดน้ำมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งนี้เมืองคุชซิงถือเป็นศูนย์กลางน้ำมันของสหรัฐ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ของสหรัฐปรับตัวแข็งค่าขึ้น ยังส่งผลกดดันราคาทองคำดัชนีดอลลาร์ของสหรัฐปรับตัวขึ้นเล็กน้อย 0.1% สู่ระดับ 79.698 ก่อนที่จะมีการเปิดเผยข้อมูลตลาดแรงงานของสหรัฐ ซึ่งมีแนวโน้มทำให้เกิดการพิจารณาครั้งใหญ่ เกี่ยวกับกำหนดเวลาที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งนี้กระทรวงแรงงานสหรัฐจะมีการเปิดเผยข้อมูลตลาดแรงงานของเดือนกันยายน ภายในวันอังคารนี้ซึ่งล่าช้าออกไป 2 สัปดาห์ จากความขัดแย้งทางด้านการเมืองของสหรัฐทำให้หน่วยงานของสหรัฐต้องปิดทำการบางส่วนเป็นเวลา 16 วัน ทั้งนี้ตลาดคาดการณ์ว่าการปิดหน่วยงานภาครัฐจะมีส่งผลกระทบ และคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะชะลอแผนการปรับลดการซื้อพันธบัตรออกไปอีกหลายเดือน นายชาลส์ อีเวนประธานเฟดสาขาชิคาโกกล่าวว่าเป็นการยากที่เฟดจะเชื่อมั่นอย่างเพียงพอต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐ เพื่อเริ่มการปรับลดการซื้อพันธบัตร ในการประชุมของเดือนธันวาคมนี้ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,307 1,295 และ 1,280 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,325 1,337 และ 1,350 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบมาก และยังอยู่ในกรอบราคาเดิม เนื่องจากไม่มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามา แต่อย่างไรก็ตามเบื้องต้นคาดว่าราคาทองคำยังเคลื่อนไหวในลักษณะไซด์เวย์ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ระดับ 1,300 ถึง 1,330 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เช่นเดิม จนกว่าจะมีการทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่ง ประกอบกับสำหรับวันนี้จะมีการเปิดเผยข้อมูลของตลาดแรงงานสหรัฐ อาจทำให้ราคาทองคำมีการเหวี่ยงตัวแรงขึ้น แนะนำนักลงทุนจับตาการเคลื่อนไหวของราคา และเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ